ส่งผิวปากทำงาน ฉันไม่ใช่สโนไวท์ที่แก เอาละค่ะคุณค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเล่น Mortal Kombat นะคะ แต่เป็น Disney Mod ค่ะทุกคน ไปดูกันเลยนะคะว่าจะสนุกสนานมากมายแค่ไหน แล้วทุกคนจะได้รู้ว่าเกมดิสนีย์ไม่เหมาะกับเด็กอีกต่อไป จะเห็นได้เลยนะคะว่าตัว mod เนี่ยก็จะมีตัวละครบางตัวนะคะ จะไม่ได้มีทุกตัว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าหญิงที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือ Snow White นะคะ
จงผิวปากทำงาน
Wow. If you want to be kind, disappear.
แล้วก็นี่เลยนะคะ Cinderella ราพันเซล ปล่อยผมลงมา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าหญิงพวกนี้เนี่ยจะเอาชนะความชั่วร้ายในดินแดนดิสนีย์ได้หรือเปล่า ไปชมกันเลยค่ะ หรือเราจะเป็น Waiting on a Witch I need a thousand tree tops หรือว่าจะเป็นบุพาเรืองแสงส่องโดนัลด์ดักงานจัสมินมาก่อนเลยนะคะ ผู้ช่วยของโดนัลด์ดักจะเป็นเอลซ่า เกตตายแน่ไอเป็ดน้อย ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงที่แกต้องการอีกแล้วล่ะ <laughs> ยะ ยะ หนึ่งสองสามไปค่ะ อุ้ยอีเป็ดนี่ ส่งผิวปากทำงานทำงานทำงาน ส่งผิวปากทำงาน ไม่เห็นไปเลยวะคอมโบซะเนี่ยมันคอมโบมันยังไงวะไอตัวเนี้ย อุ๊บอุ้ย เสียบเสียบเสียบ ก็อยู่อย่างนี้แหละอะมาสิอย่างนี้อยู่อย่างนี้แหละ ฮะ ส่งผิวปากทำงาน แรงไปไหมแจ๊คอมโบอะไรของมึงฮะมันเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห ไป จัสมิน จัสมินสู้เขากูเสียบมานี่มานี่ ไป
จงผิวปากทำงาน
จงผิวปากทำงานมาเลยค่ะ มันเฮ้ยเฮ้ยมันเอาเฮ้ยโอ๊ยเอ้ยไปฮึบ เผาไหม้มันเสียบมันเป็ดย่างเป็ดย่างเป็ดย่าง เป็ดย่างฮึบฮึบไปฮึบฮึบไปฮึบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยหลอกกูบอกอ๋อ มันหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วนะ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 มานี่ค่ะเป็ดย่างมาเป็ดย่าง เฮ้ยเฮ้ย เนี่ย เอ้ยมาเลยค่ะ มาค่ะส่งผิวปากทำงาน ผิวปากทำงานเหรอคะ นี่เนี่ยมานี่เลยไป สับไปเป็ดหั่น MK เป็ดหั่น MK อ้ย มึงเอากับกูใช่ไหมนี่นะตีลังกาย้อนหลังไป ส่งผิวปากทำงาน ทำซ้ายขวาซ้าย X นะทุกคนปุ๊บเสียบ โอ้ยโอ้ย เป็ดย่างย่างมันย่างมันซะย่างมันโอเคซ้ายขวาซ้าย X นะทุกคนส่งผิวปากทำงาน ฉันไม่ใช่สโนไวท์ให้แก
The woman was too stunned to speak.
เอ้วสโนไวท์ว่าไหน กินเป็ด MK ซินเดอเรลล่าไหม ซินเดอเรลล่า ว้ายซินเดอเรลล่าปังมากคุณแม่ ขอระดับง่ายที่สุดเป็นการฝึกก่อนนะคะบอกไว้ก่อนทุกคนค่ะ Waiting on a witch I need a thousand treetops มาเลยค่ะอีสโนอีซินเดอเรลล่า วันนี้แหละคือวันจัดการ ฉันจะจัดการแกเอง ฉันกินคนแคระทั้งหมดมาแล้วไปดิไปเอลซ่าจัดก่อนเลยสับ <laughs> ไปนี่ไงปุ๊บอ๋อโห อีนี่โอ๊ยอีนี่มันทำอะไรของมัน ฮะยะยะยะกูโดดนี้นะ มานี่ ขวนกระโปรงมันแม่กระโปรงมันสวยกับเรากระโปรงเหรอสวยเหรอฮะกระโปรงสวยใช่ไหม โห รองเท้าแก้วสเต็ปรองเท้าแก้วโชะโชะนี่แน่นี่ไงวิกแกฉันจะจับเองเอลซ่าไป ขวนกระโปรงมันแม่ขวนกระโปรงมันขวนกระโอ้ยอีเบลอีเบลแรงมากอีเบลแรงมากหุย ไปนี่นะโซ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 ะไปปึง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 ไปเอลซ่าต่อเนื่องปึง โอเค กูหลบก่อนแป๊บนึง ปึ๊บไปไว้ไว้ไว้นี่แน่ทำอะไรโอ้ยมึงมันรายการนะอุ้ย นี่แน่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปค่ะปึ๊บปึ๊บ ไป ยากจังวะไปเอลซ่าไปก่อนเร็วๆนี่ไงนะคะข่วนกระโปรงมันให้มันหลุดไปให้หมดเลยคุณแม่เรื่องจริงสวยดีนักใช่ไหมซินเดอเรลล่าฮะ Waiting on the witch มาเลยค่ะส่งผิวปากทำงานแกเห็นมีดนี่ไหมข่วนมันข่วนมันอย่าให้มันได้เกิดฮึบฮึบฮึบ เอลซ่าเหรอไป โซะเขาให้นี่แน่อะไรนะซ้ายขวาซ้ายเอ็กโห อีเบล อีเบลฮะ อะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย มาแล้วสินะ นี่มัน ชิบหายแล้ว ซ้ายขวาซ้ายเอ็กซ้ายขวาซ้ายเอ็ก ทรงผิวปากทำงานสโนไวท์กูสโนไวท์ Oh my god ถ้าเป็นสโนไวท์ร่างนี้นะคะบอกเลยว่าแม่มดนะคะ Evil Queen ก็ไม่สู้ทรงผิวปากทำงาน ฮ่าฮ่าฮ่า สุดๆเลย มา ฉันคือสโนไวท์ ฉันจะจัดการแกเอง ไอ้เจ๊ก จัดการเขาสิวะ โซะโซะโซะ ไปโซะโซะโซะ ภาคหนึ่งค่ะลูก มานี่มานี่ จับไปค่ะ ซิมบ้าสู้เขา ซิมบ้าปังมาก นี่ไงเป็นการต่อสู้กันระหว่างฉันกับแกสินะซิมบ้า ฉันจะจัดการเองนางเจ๊กมานี่ซะ รายาเดอะลาดาดาโอ้ย เย้ ซิมบ้า ฮู้ มือไหนรอบแล้วนะนี่ไงล่ะซิมบ้าอีกสักรอบนึงไป ช่วยกันโว้ย แกคิดคนเดียวเหรอว่าฉันจะไม่ยอมให้แก มาสิคะ สเต็ปของแกมันก็ไม่ได้ต่างจากฉันหรอกเพราะกูไม่เป็นมานี่ ไปค่ะสู้เขาอีกอันนึงพึบไปค่ะ สู้เขา จับอยู่อย่างนั้นแหละมานี่จับอยู่อย่างนั้นแหละ นี่ไง มาค่ะ ยา ซ้าย นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเจ้าหญิงยุคใหม่นะคะเจ้าหญิงยุคใหม่เนี่ยจะไม่มานั่งให้ผู้ชายมาเสิร์ฟให้ละเราสามารถที่จะจัดการราชินีใจร้ายได้อย่างแยบยลและเราคนเดียวนะคะเอาอยู่
ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของยัยสองด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ